หนูอยากเป็นฟองแม่น้ำ
ชาเด ตอนนี้เฮาอยู่ไสเด็กน้อย
คาเฟ่เครื่องบิน
อุ้ยตอนนี้อยู่อำเภอสว่างแดนดินอยู่ใกล้ไร่จิตภักดีค่ะสิบเจ็ดกิโล ตรงนี้นะคะเขาสิมีเป็นรีสอร์ทแบบว่าหม่องพักแล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่เครื่องบินที่ว่าถือว่าดังในระดับหนึ่งเลยออกัสรีวิวซิ หนูเคยมาใช่ไหมมันมีอะไรบ้าง
เคยมันมีรถแล้วก็คาเฟ่
คืออยู่เขาใหญ่คือกันเด้นี่เหมือนไหมกิกี้ ยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้คือดีมากตอนนี้หลานก็คือแอลจะไปขึ้นรถอันนี้แล้วนะคะขึ้นไปคาเฟ่ก่อนแล้วเราค่อยมานั่งรถโอเคไหม
ได้ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ โอเคไหมคะ
ไม่ หนูอยากเป็นฟองแม่น้ำ
บนอย่างนี้ขึ้นฟรีค่ะคนละสองร้อยนี้ได้เครื่องดื่มหนึ่งได้ขนมหนึ่งเอาตั๋วขึ้นไปแลกเลยนะคะไม่ต้องจ่ายเพิ่มเติมนอกจากว่าน้องๆเขาอยากทำเพิ่มอะไรเพิ่มค่อย
อ๋อ อ๋อได้ค่ะโอเคค่ะตื่นเต้นจุงเบย หรอ เลิศ เลิศมาก สวัสดีค่ะ
ว้าย มันนอนอยู่แม่น้ำเหรอ
ผู้ใหญ่สองคนคนละสองร้อยแล้วก็แลกเครื่องดื่มได้สองแก้ว แล้วก็ขนมได้สองอย่างเอ่อน้ำหนึ่งขนมหนึ่งต่อคน นี้เราก็เลยเลือกเอานี้จ้า อาหารก็ได้ด้วยคือยำแซลมอนหรือว่าจะเอาซูชิก็จะเลือกได้หกชิ้น
เออเอ
ป่ะ อุ้ยลืมเด็กกินไม่ได้แล้วนะ ป้านุชทำร้ายลงไปแล้ว
เด็กบอกว่าไม่ชอบกินแซลมอน
ใช่ บักกินแต่ตำบักหุ่ง อืม ดีเลย บรรยากาศต่างๆ แล้วตอนนี้คนไม่เยอะ ใครอยากมาเที่ยว มาค่ะพี่น้อง
ว้าว
นี่แหละคือชีวิตนุชซี่จบ ผู้ใดมาเที่ยวแล้วอย่าลืมไปกินตำบักหุ่งร้านแม่ครัวหัวร้อนน้ำเนเด้อพี่น้อง
ทิชชู่
อร่อย นุชเอ้ย นี่ละได้ละช็อตหนึ่ง เฮ้ยโดนกางเกง
โอ้ยคนแข็งมาก
เป็นจังได รีวิว
อร่อยขนม
แต่บอ จักบาทนี่
ไม่รู้
จักบาท
ห้าร้อยห้าร้อย
จักบาท จบแล้วคลิปปิดคลิปค่ะปิดปิดจบ
เออเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว เออเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว อ้า อย่าอย่างงวกมาสิอย่างงวกมา หิบค่ะ
ระวังนะ ขับรถไม่แข็ง น่ารักอ่ะอุ้ยแสงสวยมากกีกี้ สวยจังเย้